มีการชักนำภูมิคุ้มกันขึ้นมาในต้นพืชทั้งต้นเลยนะ
ยังอยู่กับคำถามเรื่องลาแทมแอนเธอร์นะคะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
ถามว่าถ้าเกิดเราให้ลาแทมแอนเธอร์ในระบบท่อหรือว่าระบบ fertigation ที่เราให้ข้อมูลไปเนี่ย
ครับ ครับครับ
ถ้าเป็นทุเรียนต้นใหญ่ ตัวยาก็ไม่ถูกใบทุเรียนสิ อย่างนี้ประสิทธิภาพจะ work อยู่ไหมคำถามดีมากเลย มาทำความเข้าใจก่อนนะว่าลาแทมแอนเธอร์เนี่ยเขาทำงานยังไงคะป๊า
คืออย่างนี้ถ้าคุณบอกว่าเอากรณีของคุณก่อนนะถ้าปล่อยคือ
ระบบท่อ
ระบบท่อไปท่อน้ำอ่ะก็ผ่านทางรากนี่แหละมันก็จะตัวยาเนี่ยมันก็ซึมผ่านเซลล์บริเวณรากแล้วก็ขึ้นไปตามลำต้นนะตามกิ่งก้านสาขาสุดท้ายไปที่ใบ พอไปที่ใบปั๊บเนี่ยมันก็ระหว่างที่มันขึ้นไปนี่นะระหว่างทางที่ขึ้นไปถ้ามันเจอเชื้อโรคไอ้พวกเชื้อราต่างๆเนี่ยมันก็กำจัดพอกำจัดเสร็จพอถึงใบปั๊บเนี่ยมันก็มีการสังเคราะห์แสง สิ่งที่ได้มาก็คือมีการชักนำภูมิคุ้มกันขึ้นมาในต้นพืชทั้งต้นเลยนะทั้งต้น
ทั้งระบบต้นพืชเลย
ทั้งระบบเลยเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันมันมีทั้งหมด3ระบบระบบที่1ก็คือกำจัดโรคและแมลงระบบที่2ก็คือกลไกปกป้องพืชนะครับปราศจากโรคและแมลงอันที่3ก็คือกลไกเป็นระบบที่ว่าทำให้พืชเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือที่มันถูกทำลายเบื้องต้น
ทีนี้สรุปให้ฟังนะคะว่าการใช้ลาแทมแอนเธอร์เนี่ยเราสามารถให้ได้ 4 วิธีด้วยกัน 1 คืออะไรคะป๊า
หนึ่งก็คือเราพ่นให้ทั่วทั้งในและนอกทรงพุ่ม
ข้อ 2
นะครับ อันที่2ก็คือถ้าคุณเจอแผลเปลือกแตกยางไหลเนี่ยคุณก็ผสมน้ำแล้วก็
ทาแผลได้
ทาบริเวณนั้นอันที่3เดี๋ยวนี้พัฒนามากนะฉีดด้วยโดรนนะ
3
ฉีดด้วยโดรน
และวิธีที่4
วิธีที่4ก็คือปล่อยตามระบบท่อน้ำก็คือระบบชลประทานนะให้ไปกับน้ำ
ดังนั้นก็จะมี 4 วิธีที่สามารถให้ตัวลาแทมแอนเธอร์ได้นะคะ ซึ่งในแต่ละวิธีเนี่ยจะมีอัตราการใช้ที่แตกต่างกันถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ